สวัสดีคุณผู้ชมนี่ครับมาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะวันนี้ หักข้าวโพด อีกหนึ่งวันนะครับ นี่ ได้อีก ประมาณ2แปลงนะฮะ2แปลง แต่เราขนมาด้วยนะฮะขนมา เอาผ้าคลุมไว้นะครับกันฝนนะ เดี๋ยวถ้า โดนฝนก็ความชื้น ราคาตกอีกนะฮะนี่แหละ ชีวิตของ ชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวนา เขารับซื้อเขาก็ต้องวัดความชื้นนะฮะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จแล้วฮะสำหรับการหักข้าวโพด แต่เราจะโม่หรือว่าปั่นเอาเมล็ด วันไหนก็ต้องดูนะวันนี้ ได้3แปลงเนี่ยแปลงข้างบน1แปลงนี้2แล้วก็แปลงนี้3เหลืออีก2แปลงนะ เหลืออีก2แปลงแปลงเล็กกับแปลงใหญ่ นี่2แปลงนี้ พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะเสร็จนะครับสำหรับการหัก เนาะ เมื่อหักเสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ แปลงนี้น่าจะเสร็จนะครับ2แปลงนี้น่าจะเสร็จ นะ อาจจะ ได้ โม่เมล็ดวันที่ อีก2วันนะไม่คาดวันที่นะ อีก2วันน่าจะ ได้โม่เอาเมล็ดนะครับพรุ่งนี้ สองแปลงนี้น่าจะเสร็จนะครับแปลงใหญ่กับแปลงเล็กนี่น่าจะเสร็จพรุ่งนี้ นะ ก็ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะครับสำหรับช่องของ หนุ่มก้องโกศัยนะก็จะอัปเดต แปลงข้าวโพดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน นะ จนขายเสร็จเรียบร้อยก็จะมาแจ้ง ว่าได้ราคาเท่าไหร่นะ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับนี่ วันนี้3แปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลืออีก2แปลงแปลงใหญ่กับแปลงเล็ก ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับการหักข้าวโพดนะครับ ปีหน้า จะทำหรือไม่ทำ ก็ต้อง ติดตามช่องนี้กันละกันนะครับคุณผู้ชมว่า ปีหน้าเราจะ กลับมา ทำข้าวโพด อีกหรือเปล่านะครับนะต้องติดตามกันนะครับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้ว นะฮะ EP หน้าก็ยังอยู่สวนข้าวโพดอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมนะฮะ จนเรา โม่เสร็จเรียบร้อยไปขายนี่แหละนะครับ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะให้กับลุงก้องโกศัยก็จะได้ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ